เอาไปเหรอบ่ลูก ลงจะงาแล้วจังหน่อย ออกจากงาใหม่ ว้า
ไว้ ขนาดเล่นอยู่ตลอด
เรียนตลอดว่าได้เรียนโดนแล้ว โอ้ย
เอาตีถือไปก่อน
คนใจแว่น
พ่อแม่นี่
ใจแว่นนี่ยังคือบ่เบิ่งลูก
พ่อแม่ มันเต็มจอพอดีมันบ่เห็น
มันก็ ยามไม่อีกจักหน่อย มันออกจากงาใหม่
เอามันลงไป มันบ่มันนั่นนี่อีหลีเลยเจ๊ แว่นมันกันดวงจะทิ่ม โอ้ยทั้งเจ๊นะ
บ่ต้องตีแท้ มันล่มไปหามึง
เออกันล้มมันซอยอยู่
ว่ามันล่มมันตีเนี่ย แต่ว่า นั่นเห็นบ่
โอ้ย เพราะไงทุเรศมันตัดติ่มด้วย
แต่ว่ามันบ่ล่มมัน ตีง่ายๆเลย มองตีดี
แต่ตีทุกมือทุกมือเนี่ยอย่าว่าเด้อหุ่นดีเด้อ
โอ๊ย
ได้ทุกส่วน
ปิดพัดลมดู
เป็นพัดลม เอา
แลนแลนแลนโอ้ย แลนเนี่ยสันดอก โอ้ย
มึงสิ
ดึงลมจะชั่วโมงไหนบ่
เป็นยังเขาไม่บอกว่าไง นี่นะ
ฮะ มันก็ล่มเนี่ย ไปค่ะ จะไปตีถึงรถมันด้วย คือเก่าอยู่โอ้
โอ
ย้
ยลม
เย็บจีนอยู่ เป็นดี
เบิ่ง
ล่มยังไง
รถไปน่ะ
ไม่ไปตีถึงรถเพิ่นเด้อ
จนใบไหม้ จนใบไหม้
แล้วผู้ใดพาเล่นนั่น
จนใบไหม้ลง
เล่นอันนี้ ทอล่ม สนาม
อันบ่ล้มน่ะเล่นได้
โอ้โหเห็นบ่ ตีค่อยๆมันก็ไปแห้งว่าล้ม
ไปบ่ได้หรอกเจ๊ล้มแฮะ นั่นเห็นบอก พอเดี๋ยว พุด เริ่มเล่นปุ๊บลง เอามันปวดอีหลีเนาะ เหี่ยวว่ะ
เต้ใครก็ทางพุ่นเลย มึงอย่ายับไป
รู้แล้วว่ามันมาสิ
มึงยับมาข้างใน
เอา เออโซล้มแล้วเขาเฝ้าเขาเฝ้า โอ้
อีแบตเจ้าชอบลม
ดิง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 
เอาแล้ว
ตีค่ะตีแดงปวด
เอาไปต้องตีแห้งต้องจะอยู่กำลัง
ของเจน่ะมันล้มมันตีแห้งหมด หยุดหยุดก่อน
ออกกำลังกันได้จอบเบิ่งลมพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกันได้ใส่เวลา เด้อ
มึงดิ
แล่นแล่น แล่นหัวซักหัวขวมไปโลดนะ
บอกว่าพันถ้าเจน่ะตีค่อยๆล้มมันสิพัดมา ถ้าหนูตกตีแห้ง
ตีไว้ว่าเป็น แต่ว่าตีก็คืออยากตีแห้งๆมันใช่ไหมออกกำลังเป็นอย่างเนื้อ
ค่อยๆ เออนั่น
มันก็มาบ่ฮอดกู
ขนาดหนูตีแห้งมันยังบ่ไปเห็นมั้ย
ใส่ยังใหญ่ยังยังให้ดูเลย นี่มันถึงคนในเมียเป็นได้เก็บ ก็เก็บลูกยังไงก็เป็นเนี่ย
โอ้ยใบใบ
เดี๋ยวกูสิหายคนตัดออก เมื่อไรฉันอยู่บ้านตัดเดี๋ยวที่นายแล้วฉันอยู่บ้าน เพราะคนเขาเว้น อ่ะ มาไปย่างนั้นได้ไหม เพิ่นยังเท่าไหร่ว่าสีบ่เป็นเพิ่นยังได้ไอ้นี่อยู่เด้โอ๊ย เลยไป
อย่าได้หนูเสียนเด้
เดือด
ดึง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 
เอาเด้อ
ล้มอีกแล้ว
จักนาทีเหรอ ออกกำลังเด้อพี่น้อง เอาเด้อบ้านเอาเด้อ
มันมาต ใบใหม่เนาะ
ยับมาอีก
สาดกระดุม
ยับมา
ค่อยๆ คันลูกมันหอนทั้งเสียมันไปบ่ได้มันถือล้ม
โอ้ย
นั่นเห็นบ่
ก็ถึงกู ยับมาอีกหน่อยให้มันหนีจากต้นไม้นะ
เอา หลังล้มเสา
มึง อย่าจือกินข้าวแล้วว่าฟ้ากันเปลี่ยนแบตเลย มันจุกวันนี้มันจุกวันใด
โว้ย
เลย
ล้มเสาแล้วเฝ้าเฝ้า
อย่าให้มันหล่นเด้อ
ยังมาอีก บอกให้หนูยับ แล้วก็ตีแฮง
มึงอย่าบ่นว่ากูกระยานบ่ถึง
เอา
โอ้
นี่ ว่าสิ วะอีหยังวะ
มันไปเองได้หน่อย
โอ้ย
เป็นตัว แน่นฟัง
ดีว่ะ
ถ้าอากาศดีมึง อากาศดีอ่ะแดดออกบ่ล่มมึงมาเลย
สีแดดเนาะ ว่าแดดแห้งก็เล่นได้เลยเจ๊
เห็นเห็ด นะ
เฮ็ดผีเบื่อ
ถ้าแม่นบ้าน
หนูเห็นล่ะ
ถ้าแม่นบ้านเฮาเวิ้งไทยเป็นเชิงหัวหยาได้นะ
ล้มอีกแล้ว
ผู้ใดห้องเฮียงโว้ยโว้ยอยู่ผมฟัง
เล็กน้อยเล่นฟุตบอล
อ๋อเอา โอ๊ย
เห็นน้องมันบ่ไป
มามึง มึงอย่ามา มึงตีมา ว้าย น้ำใดใด เทียรุ่นขาเขาเหรียญเขา ปลูกกันนี่เฮ็ดเน็ตนะ
เออ
ถ้าบ่ล่มปะ เอ้า
มึงตี ตีเอาตีเอา
ตีเอาตีเอาตัวมันจังได้ออกกำลัง
มันเป็น
เอาไปย่อๆมันสิได้ออกกำลัง
แทนที่สิหยอดเนี่ยจักหน่อย
ก็ใส่เอาปัวปัวตัวมันจังได้ออกกำลังว้าย บ่กล้าตี ย่านฟาดกล้อง
หนูน่ะต้องตีแห้งไปหาเจเพราะว่า ลมมันมาทางหนู โอ๊ย เห็นบ่ บุญน่ะ
ชื่นใจลมเย็น แค่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะเอาไปพอกันไหมคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า